สวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆคนนะคะเนาะ โดยเฉพาะทีมงานหอบสาดของสาวผู้ดีเถื่อนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เจอกันค่ะ กับบรรยากาศฝนตกอึมครึ้มค่ะพี่น้องเนาะ เป็นจังใดกันแน่ วันนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะคะ ถ้ากระจับผมอย่างนี้ก็แม่นโลดเนาะค่ะเนาะ อาจจะใส่เสื้อ <laughs> กั๊กกล้ามใหญ่ <laughs> เนาะค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ อันมื้อนี้เนาะค่ะ น้องสาวผู้ดีเถื่อนก็สิมาห่อหมกปลาสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ ห่อหมกปลาสูตรมั่วๆ สูตรอีเดา สูตรเฮ็ดไปทั่ว สูตรมืดตะคึดของสาวผู้ดีเถื่อนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแซ่บเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง โอ้ย มันกะอ้วนแหมเนาะ โอ้ย รับบ่ได้ <laughs> เนาะ มาทีนี้เฮามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ เดี๋ยวทักทายกันก่อน เป็นจังใดกันแน่คะ อยู่ดีสำบายกันบ่ อันคลิปอาจสิลงแน่ บ่ได้ลงแน่เด้อค่ะเด้อ บัดนี้สาวผู้ดีเถื่อน <laughs> พระเอกมาสอบเบิ่งค่ะ พระเอกว่าเมียเว้าแกบๆอยู่ว่าซั่นว่า อันสาวผู้ดีเถื่อนก็สิมาห่อหมกปลาเนาะค่ะเนาะ พอดีว่าเพื่อนพระเอกเพิ่นสิมากินข้าวนำ ก็เลยเพิ่นว่าเฮ็ดอาหารไทยเนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนก็เลยว่าสิห่อหมกปลา นำเสนอห่อหมกปลานี่แหละเนาะค่ะเนาะ มาบัดนี้เฮามาเริ่มกันเลย เว้าหลายยายห่าง เว้าเอฟๆอยู่ อันนี้บ่แม่นขี้มูกเด้อค่ะพี่น้อง แป้ง <laughs> แป้งค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสาวผู้ดีเถื่อนสิหมุนกล้องเนาะค่ะเนาะ อันเฮาก็สิมี อันผู้ดีเถื่อนก็สิห่อหมกปลาเนาะค่ะเนาะ สูตรของสาวผู้ดีเถื่อนเอง ก็สิมีวุ้นเส้นค่ะพี่น้อง แล้วก็นี่เลยค่ะ เนื้อปลาค่ะพี่น้อง ล้างทำความสะอาด สาวผู้ดีเถื่อนสิล้างใส่โซดา ใส่น้ำมวก ใส่น้ำข้าวหม่าเฮานี่เนาะค่ะเนาะ ล้างดีๆ แล้วบ่ให้มีกลิ่นคาว ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็สิมีหน่อไม้เด้อค่ะเด้อ นี่หน่อไม้เคี่ยนค่ะ ต้มเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ผักอันนี้ ผักอีตู่ บ่แม่นผักอีตู่ค่ะ เป็นใบโหระพาค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันใบโหระพา ต้นหอม แล้วก็ผักกาดขาวเนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนก็สิใส่ลงไปเลยค่ะ ผักกาดขาว คนบัดนี้พี่น้อง พอผู้ใดหัวใจก็เจ็บทุกครั้ง บ่ยืนยันบอกแล้วเธอเป็นตาหน่าย พุ้นน่ะ เนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็สิใส่ปลาแดกค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ค่ะ โอ้ย มาเปิดยากแท้ปะนี่ นี่ค่ะปลาแดกค่ะ ผู้ดีเถื่อนก็สิหลอยใส่ค่ะ เดี๋ยวเขย่าเขย่าก่อน ปลาแดกก็สิเบิดกินอีกแล้วพี่น้อง ก็สิใส่ไปซ้อน ทัพพีหนึ่งนะคะเด้อนี่ ฝรั่งเขาบ่ฮู้ดอก เขาบ่ได้กินดอกเนาะค่ะเนาะ รสดีค่ะพี่น้อง ใส่ไปเลย 2 ช้อนกาแฟนะคะเนาะ แล้วก็น้ำปลาค่ะพี่น้อง ใส่ไปเลย เฮากะเอานี่แหละค่ะ รสชาติปากเฮา สาวผู้ดีเถื่อนสิกินเค็มๆจักหน่อยนะคะเนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาลจักหน่อยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอา น้ำตาลน้อยหนึ่งเด้อค่ะนี่ น้ำตาลน้อยหนึ่ง พอตัดอันออกหวานๆ หน่อยหนึ่งนะคะเนาะ ขาดบ่ได้ค่ะ ผงชูรสยายสู พี่น้อง ซ้อนน้อยๆ เด้อค่ะนี่ ซ้อนน้อยๆ ใส่สองบ่วงไปเลยค่ะ มื้อนี้อันบ่แถมนะคะเด้อ <laughs> ใส่สองบ่วงค่ะ เนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นเราก็มาคนให้มันเข้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อันหลังจากที่เฮาอันคลุกเคล้าอันปลาให้นี่แล้วเนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนก็สิใส่พริกแกงลงไปค่ะ พริกแกงนี่สาวผู้ดีเถื่อนก็ซื้อเอากับพริกแกงนี่แหละค่ะ แล้วก็สิใส่อันกะทิจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ใส่กะทิจักหน่อยพอให้ถืกรสชาติหอมๆ มันๆ ค่ะพี่น้อง พระเอกลาวมัก แล้วก็อันคนแถวนี้เพิ่นมักแบบนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็สาวผู้ดีเถื่อนก็สิใส่อันบ่มีผักชีลาวค่ะ สาวผู้ดีเถื่อนใส่ดิวเด้อค่ะเด้อ ดิวค่ะนี่ อันกลิ่นเพิ่นก็สิเป็นผักชีลาวบ้านเฮาเลยล่ะค่ะพี่น้องนี่ ใส่ไปน้อยหนึ่งค่ะ พอถืกกลิ่น พอถืกกลิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็สิใส่บักพริกโดดลงไปค่ะ แล้วก็สิคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะคะ ถุงมือก็อันใหญ่เด้อพี่น้อง พระเอกลาวซื้อมาสิ ลาวก็เอาแต่ขนาดมือลาว ลาวก็บ่เผื่อสาวผู้ดีเถื่อนเลย แล้วสาวผู้ดีเถื่อนก็สิขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ คลุกเคล้าเนื้อปลา คลุกเคล้าอัน พวกกะทิ พวกอิหยัง พริกแกงสิให้เข้ากันเด้อค่ะเด้อ คลุกเคล้าให้เข้ากันไปเรื่อยๆ ค่ะ ก็เลยมานั่งเศร้าเหงาอยู่ข้างเถียง ได้ยินเสียงหัวใจนั้นสั่น แค่เพียงคิดถึงครั้งหนึ่งเคยฮักกัน ที่มันผ่านมานานหลายปี น่ะ ว่าแต่เข้าครัวปั๊บก็ร้องเพลงปั๊บเด้ อันผู้ข้าหั่นน่ะ อันพี่น้อง จักเป็นจั่งใดค่ะ เฉพาะได้ผัวเฒ่าเพิ่นว่าอีหลีเด้ ไผมักร้องเพลง ตะกี้สาวผู้ดีเถื่อนก็บ่เชื่อเด้ค่ะ ตะกี้เห็นเพิ่นว่าอันผู้เฒ่าเพิ่นว่าอย่าร้องเพลงในครัวว่าซั่น มันสิได้ผัวเฒ่า มันแม่นอีหลีเด้พี่น้อง ตะกี้สาวผู้ดีเถื่อนก็บ่เชื่อแล้วค่ะ ได้กับคนไทยคือกันเด้ค่ะพี่น้อง ได้กับพ่อใหญ่คนไทยนั่นก็อัน อายุอันหลายห่างกว่าผู้ดีเถื่อนก็เกือบ 20 ปีพุ้นล่ะค่ะ เพิ่นก็มีลูกติดสี่คน ลูกเขาก็ดีดีกับผู้ดีเถื่อนนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าสาวผู้ดีเถื่อนบ่ดีเองนั่นล่ะ ซ่างมันเถอะเนาะค่ะเนาะ ซ่างมันเถาะ เว้าถึงคิดถึงก็เจ็บปวดซื่อๆ ซุมื้อนี้ได้นั่งขาขึ้นห้างจิบไวน์เบาๆ แล้วก็คิดถึงอดีต แล้วก็มีแต่ว่าเจ้าของเก่งล่ะค่ะเนาะ ก้าวผ่านมาได้ อ้าว บัดทีนี้พี่น้องคือเป็นสีหอมๆ แล้ว บ่ทันได้อันสุกก็ได้ ว่าหอมเอาโลดเนาะค่ะเนาะ ว่าแต่คลุกเคล้าเข้ากันแล้ว สาวผู้ดีเถื่อนก็สิห่อ อันใบตองบ่มีเด้อค่ะพี่น้อง เอากระดาษฟอยล์เอาเด้อ แม่บ้านต่างแดนค่ะ สิห่อกระดาษฟอยล์ อันได้จับไว้จังซี่ อันถุงมือมันหลวมแหมพี่น้อง มันบ่มีหนังยาง หนังยางก็จักไปไสดอก แต่มีหนังยางฮัดไว้ก็ดีไปอีกแบบนะคะเนาะ คนไปเรื่อยๆ ค่ะ คนไปคลุกเคล้าให้เข้ากันไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ เพี้ยนพระเอกเพิ่นสิมากินข้าวนำค่ะพี่น้อง เพี้ยนพระเอกก็อันอยากได้เมียคนไทยเด้อค่ะพี่น้อง อันผู้ดีเถื่อนกันเหลียวหาหญิงไทยอยู่ค่ะ บอกอันพี่บอกน้องทางบ้านเฮาจังซี่มาเอาอันพี่น้องป้องปายสาวผู้ดีเถื่อนบ่มีไผอยากมาจักคนพี่น้อง โอ้ย สาวผู้ดีเถื่อนซัง อยากสิหาให้จังซี่ก็บ่มา เขาสิเดินเรื่องเดินหยังให้มาเบิดทุกอย่างเด้พี่น้อง โทรไปบอกพี่สาวจังซี่ก็บ่อยากมา จักสิหาไผให้เขาก็มีแต่ได้เบิ่งซื่อๆ ล่ะค่ะพี่น้องนะคะเนาะ ก็บ่กล้าการันตีหาให้เขาดอกค่ะ นอกจากพี่น้องเจ้าของอีหลี เพราะฉะนั้นลาวก็รวยรวยเด้พี่น้อง ลาวเฒ่าแล้ว ลูกเต้าลาวจั่งซี้ก็อยากได้คนมาเบิ่งพ่อเขา เขาก็มาอ้อนวอนสาวผู้ดีเถื่อนว่าหาอันผู้หญิงไทยให้แหน่ว่าซั่น ฉันสิเอามาเบิ่งพ่อสันว่าซั่นว่า สาวผู้ดีเถื่อนก็กำลังเบิ่งๆ อยู่ค่ะพี่น้อง พี่น้องป้องปายสาวผู้ดีเถื่อนบ่มาเอาก็ซ่าง เจอไผถืกใจ เจอไผอันเป็นตานิสัยดี เป็นตาเลี้ยงเขาได้ ผู้ดีเถื่อนไว้ใจจั่งซี้ สาวผู้ดีเถื่อนก็สิติดต่อมาให้เขาเลยล่ะค่ะ มาดูแลเขา เขาก็สิตั้งเงินเดือนให้ว่าซั่น จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายให้พุ้นเด้พี่น้อง แต่ว่าสาวผู้ดีเถื่อนก็เบิ่งก่อนนะคะเนาะ อ้าว บัดนี้โอเคแล้วค่ะพี่น้อง หอมหวนๆ ขึ้นมาแล้วเด้อ อันเดี๋ยวห่อกันเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิขออนุญาตห่อก่อน พ้อผู้ใดหัวใจก็เจ็บทุกครั้ง เนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนก็สิสีกใบบักกูดใส่หน้านี่เนาะค่ะเนาะ ใส่หน้าห่อหมกเฮา สีกเอาจั่งซี้ล่ะค่ะนี่ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยัง บ่เคยคิดสั่งย้อนฮักคนฮู้ สิเคียงข้างให้ได้ฮู้ หัวใจยังรอเธอ บ่มีอิหยังมาพังทลาย ความฮักเฮาสองลงได้ แม้นดินสลายยังมั่นคงคือจั่งตอนเริ่ม ฮักที่แลกด้วยแหกกฎฟ้า ถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม นะคะเนาะ วันนี้เราก็สิมาเริ่มห่อกันเลยค่ะพี่น้อง ตักลงไป สาวผู้ดีเถื่อนจะห่อใหญ่ๆ อุ้มปุ้มอิมปิมนะคะพี่น้อง ห่อใหญ่ๆ โอนโตนเอ็นเตนไปเลยค่ะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็คิดฮอดบ้าน แต่ยามเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่ล่ะพี่น้อง บางทีเครื่องปรุงมันบ่ครบนะคะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนก็สิเอาอันกะทิเด้อค่ะเด้อ กะทิโรยหน้านำจักหน่อยนี่ค่ะ เท่านิ้วโป้งมือนี่ล่ะ เอาโปกหน้านะคะเนาะ ห่อเลยค่ะพี่น้อง ทั้งที่รู้สึกได้ตลอด ว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย ยังอยากให้รักยังอยู่ โกหกใจตน โอ้ย หลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น พุ้นนะป๊าด เฮ็ดไปนำร้องไปนำเด้อค่ะ ม่วนค่ะ อีสันบ่ทุกข์บ่เศร้าดอกค่ะพี่น้อง สันม่วนมันม่วนค่ะพี่น้อง ยิ่งถ้ารอเวลาอันให้พี่น้องป้องปายทีมงานหอบสาดมาหาสาวผู้ดีเถื่อน หรือว่าสาวผู้ดีเถื่อนไปหาพี่น้องป้องปายทีมงานหอบสาดเฮา สาวผู้ดีเถื่อนคือสิมีความสุขหลายค่ะพี่น้อง คิดไว้เด้ อยากไปหาพี่น้องป้องปาย อยากแบกเป้แบกหยังเนาะค่ะเนาะ อยากแบกเป้แบกหยังไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องเฮา ข้อยเป็นเมียเจ้า ชุดเจ้าสาวก็บ่ได้ใส่ หมั้นด้วยฮักแพงแต่งด้วยหัวใจ ญาติผู้ใหญ่ก็ยังบ่ฮู้ เรือนหอคือห้องเช่า แต่ย้านฮักเขามีเพียงรูปคู่ ยอมอายเท่าใดอยากให้คิดดู ใบตองบ่มีก็ใส่แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่มันบ่มีใบตองแหม มันมีอยู่ แต่มันก็แพงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ห่อหมกในต่างแดนก็สิเป็นสภาพแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง อาจจะอุ้มปุ้มอิมปิมเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ก็แซ่บคือเก่าล่ะค่ะ เฮาบ่ได้กินกระดาษฟอยล์ดอกเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่ได้กินใบตองห่อมันดอก เฮากินอันรสชาติแซ่บๆ ทางในพุ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ สาวผู้ดีเถื่อนก็สิอัน ขออนุญาตบาดคำ ห่อหมกอันเอาไปนึ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ น้องสาวเป็นโสด ทะเบียนสมรสบ่มีบ่แคร์ สาวผู้ดีเถื่อนก็สิห่ออันได้ห้าห่อค่ะพี่น้อง ได้ห้าห่อ อันสามห่อนี่สาวผู้ดีเถื่อนก็สิหมกก่อนนะคะเนาะ ก็สินึ่งก่อน เพราะว่าอันมีเพื่อนเพิ่นมากินข้าวนำ อันเท่าไหร่ก็ได้ ผัวเมียเนาะค่ะเนาะ ผัวเมียกับพ่อเพิ่นนั่นล่ะค่ะ อันที่ว่าเพิ่นอยากได้เมียไทยนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นนั่นมาเว้าว่าให้สาวผู้ดีเถื่อนหาเมียไทยให้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยากได้อันคนไทยมาเบิ่งอันพ่อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสาวผู้ดีเถื่อนก็สิขอนึ่งแล้วก็สิอันมื้อแลงก็สินั่งเว้าอันธุระกับเพิ่นเนาะค่ะเนาะ พี่น้องป้องปาย นี่ก็สิเป็นหม้อนึ่งเฮาเด้อค่ะเด้อ หม้อซึ้งเฮาเด้อค่ะเด้อ หม้อซึ้งในต่างแดนเนาะค่ะเนาะ บางคนเพิ่นก็มีซึ้ง บางคนเพิ่นก็สิอะแดปตะแลปแตปเตอร์ คือสาวผู้ดีเถื่อนนี่ล่ะค่ะ นี่ นี่เห็นบ่นี่ มันก็แทนกันได้เสยพุ้นน่ะ เห็นบ่ มันก็โก้อยู่เด้ล่ะพี่น้อง มันก็วิลิศมาหราอยู่เด้ล่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่คะ เดี๋ยวไปหาอันฝาหม้อมาปิดก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝาหม้อปิดกระลึบลงไปค่ะ เห็นบ่นี่ มันก็โก้อยู่เด้ล่ะ ก็ปานหม้อซึ้งพุ้นแหล้ว เห็นบ่พุ้นน่ะ มันก็โก้อยู่ มันก็เท่อยู่ เห็นว่าก็ได้พุ้นเนาะค่ะเนาะ แล้วเบิ่งแหน่ เดี๋ยวเบิ่งไกลๆ ก็ว่าแม่นหม้อซึ้งคักๆ พุ้นล่ะ พุ้นน่ะ อันนี้สาวผู้ดีเถื่อนทำความสะอาดมื้อเช้านี่ค่ะ แล้วเบิ่งแหน่ มันก็เท่อยู่เด้ล่ะ เห็นว่าบ่มีหม้อซึ้งก็ได้ นี่ค่ะพี่น้อง เฮาก็นึ่งได้สักระยะหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮามาเปิดเบิ่งก่อน พอจะเปิดผ้าม่านกัน พุ้นน่ะ ป๊าด ไอทวนๆ อยู่พี่น้อง รออีกจัก 10 นาทีก่อนเนาะค่ะเนาะ รอให้มันสุกคักๆ ก่อน นี่ก็สิเป็นหม้อต้มยำค่ะพี่น้อง นี่ต้มยำน้ำข้นค่ะ นี่ แล้วหม้อต้มยำน้ำข้น อันนั้นก็สิเป็นหม้อหมกกัน หม้อนึ่ง หม้อหมกปลาพี่น้อง โอ้ย ปานมีงานบุญเนาะค่ะ บ้านสันแหม